โอเคครับผม วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมครับมาดูเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับ102นะครับ จะเป็นการ์ดเขียวนั้นร่างใหม่นั่นเอง แต่ก่อนจะไปดูนะครับ พี่โคนครับได้ทำการเพิ่มลูกเล่นใหม่มานะครับ สำหรับ คนเกลือนั่นเองครับ พูดอะไรก็เศร้า จะเป็นระบบเลือกตัวนะครับในตู้เขียว ซึ่งเราจะสามารถเลือกได้1ตัวนะครับ เงื่อนไขกันได้นะครับ ก็คือเราจะต้องสุ่มตู้เขียวตู้เนี่ย ให้ครบ4ครั้งนะครับ ซึ่ง ที่ผมบอกว่าเกลือเนี่ยคือแบบสำหรับใครที่สุ่ม4ครั้งแล้วไม่ได้ตัวที่ชอบเนี่ย ก็ <laughs> ต้องเลือกนะครับ ส่วนผมก็เลือกฮาแลนด์ไป แต่ก็ช่างมันแล้วกัน อย่างน้อยผมก็มีฮาแลนด์อยู่ดีนะครับ โอเคครับ แพร่มกันไปเยอะละ เดี๋ยวมาดูฮาแลนด์กันเลยดีกว่า ระดับฮาแลนด์ครับ ก็เล่นไป19นัด ยิง24นะครับ assist เป็น1ร่างนี้นะครับ ก็จะเป็นร่างที่เจอแมนยูไนเต็ดนะครับ ยิงไป2ลูกเลยนะ สไตล์ก็ striker นะครับ มาดูที่ค่าพลังครับ ซึ่งค่าพลังเนี่ย ตอนแรกเนี่ย ผมดูไปผ่านๆ ก็งงว่า เอ้า ไอ้เหี้ย มันขึ้นมา102ได้ไงวะ booster ก็ไม่มี ผมก็เลยลองเอาไปเทียบกับฮาแลนด์ร่าง103ร่างการ์ดเขียวร่างนี้ดูนะครับ ก็พบว่าค่าพลังการเลี้ยงบอลเนี่ย คือสูงมากเลยนะ แล้วก็มี <laughs> ด้านของเกมรับนะครับ ซึ่งมากกว่าร่างอื่นๆเนี่ย ประมาณ10ค่าพลังเลยนะ แล้วก็จะมีเรื่องของ stamina นะครับ ที่เยอะกว่านิดนึง แต่ก็จะด้อยเรื่องของ Physical Contact ค่าพลังการจัมป์แล้วก็จบสกอร์นะครับ มาต่อที่ skill นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ที่เพิ่มมาก็เป็น Long Range Curler นะครับ เดี๋ยวไปดูไฮไลท์ที่ผมอัดมาเลยดีกว่าครับ เปิดมานะครับ มาเล่น แย่งหมูมาได้ มาเล่นฟรีโอ้โหหายหมดครับ อย่างนี้ โอ้โหหวานเจี๊ยบ ตัดได้สวย โอ้โห ภาษาตัดได้นะ อุ๊ย สวย ยกมาครับ โอ้หวานเจี๊ยบเลยไหมโอ้โหสวย half volley เหรอ นี่ท่าประจำตัวเขานะครับ อยากไว้ นี่ไง ยก โอ้โห ยังไงครับ ไม่ไหวหรอก นี่ไง นิ่มๆไป
Number 17,
เข้าสูตร
Kylian Mbappe.
โอ้โห อันนี้ตัวใหญ่นะ พอๆกันเลย ปาดมาครับ โหยคืน ยก อุ้ย สวยดิ โอ้ยวอลลี่โคตรสวย เฮ้ย นี่ไงจังหวะชุลมุนแบบนี้แหละ มาครับ ชิง ไม่ใช่ไม่วิ่งต่อ นี่ไงพระเอกของเราต้องเป็นคนนี้ โยนมาครับ เล่น โมงโอ้ย แทงบุยแทงสวยมาก ซัดโอ้โหติด โอเคครับ ได้อยู่
Two added minutes has been indicated.
เฮ้ย run and chip run and chip ดี ใช้ได้เหมือนเดิมครับสูตรนี้ตลอดกาล ตัดได้สวย วันนี้ฮาเลนครับ เยอะไปหรือเปล่า ยังไหวยังไหว เฮ้ย มาเลยครับเฟก ยิง อุ้ยเฟกใครไม่รู้นะครับมิลิเตาใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เฮ้ยสวยแต่บอลยาว นี่โชว์สเต็ป มาที่คาร์ลอสครับ ยังไปไหว มาที่วีดินยาครับ ไหนมีโขกอุ้ยมงดีเหมือนกันนะเนี่ยร่างนี้
Number 21, Erling Haaland.
โรดี้ เฮ้ย อ้าวอย่างนี้หวานเจี๊ยบครับ เจอผู้ใจดีแบบนี้ แทง เฮ้ย สวยโอ้โหดีสไลด์ไม่ถึงเกือบโดนเสียบ ครับเป้ เฮ้ย ชิงสวยๆเลย หวานเจี๊ยบ โยนมา โอ้โหคาร์ลอส สวย ให้โอกาสอีกรอบหวานเจี๊ยบดิ แทงไป นี่ความเร็ว ขนาดหลอดแดง ดึงมาก่อนอุ้ย วิ่งไปดิ โอ้ย ได้อยู่ครับ หาเล่น บนโอ้โหโล่งๆสวย โกเล่าสู้ <laughs> หล่อเลยจังหวะนี้ นี่ สวยครับ วิ่งไปหาเล่น บอลอยู่ที่ฮาเล่นครับ เฟก โอ้โดนเบียด บิดเคอร์ไปนี่ไง ความแข็งอ่ะความแข็งอ่ะ มาที่เบลลิงแฮมครับ ชิงกันไป ฮาแลนด์วิ่งไป แทง วีเกอร์ตามอยู่ เฮ้ยฮาแลนด์วิ่งแล้ว เฮ้ยยังได้อยู่ เอาโอ้โหมาไงไม่รู้ครับแต่ได้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ คลิป รีวิวสั้นๆครับของฮาแลนด์นะ ซึ่งก็ใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับ ก็ฝากกดติดกดฝากกดไลค์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆอย่างช่องผมช่องนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามพัฒนาคลิปให้ดีขึ้นในทุกๆวันนะครับ ขอบคุณครับ